ผู้ใดให้รถขายน้ำปลามาขายอยู่นี่
โอ้
เนตรวิไลขอโทษด้วยที่จะเว้า บ่มวนหู ขาดสติบ่หูสูงต่ำดำขาว
บ่มีสติบ่แน่
บ่มีเลยเพคะ พี่เป็นดาวนางเป็นดินสิคู่ควรบ่นออา
เฮาสองคนน่ะคู่ควรกันที่สุดแล้วในเบไล
ย องค์ชายมาลวงหล่อ หรือฮักจริงบอกแน่แน่
โอ้ย หากิลีนั่นละเนต
ตอนนี้แม่ใจฮักอาย
หางอีหลีบ่แน่
ฮักอีหลีจ้า ประสงค์สอง บ่นายแน่เง ย นอพี่ เออ
โอ้ย ผู้ใดมาตากป่าเข้มไม่หนีเนาะมัน
อุ๊ย องค์ชายเพคะ
แม่นหยังเนต
เนตรวิไลบ่ได้อาบน้ำมาเพคะ
โอ้ยพอปัดกันนั่นละเฮา
ฝ่าวมาล่ำไหล
เนตวิไล
จ้า
เป็นเมียของไอ้สนอเนตเนาะ
อีหลีบอกเพคะ
อีหลีแหละเนาะเสเนตเป็นเอกลานี่องค์ต้นๆของพี่และนะเนตแต่ว่าก่อนอื่นน่ะมาหันดาคักแล้วบันนี้ให้หอมอีหลีจากเทือหนึ่งบ่ได้บ่แน่
เอา คนสีกัน
เอา
คือเอกใจเสียว
คือเสียงดังๆแม่นหยังเอ้ย
สูงมาเบิ่งค่ะแม่
อีหยัง
ไปเฮาไปเฮ้ยไปเฮ้ย
เลย เขาสีกัน
เนต เนต
จัดการดู
มันหยังก็ไปจับไม่จับมือเขาจังสัน
เอา
หุบปากสุดแล้วนี่
ไปบ้ามันดู
มึงบอกเอ้ยนี่ตีหุบปาก
บอก
มึงนั่นละหุบปาก
เขาขัดขวางความหักของเฮาได้เลย
มันคือด่าเขา
มันบอกกูหุบปาก
องค์ชายเดี๋ยวในวิไลจัดการเองเพคะ
อีเนี่ย
หุบปาก มึงคือกัน
องค์ชาย ไปครับองค์ชาย
ถ้าเดี๋ยว
มึงก็ว่ากูจังสัน
ได้ผลปะ ครับ
เอ้ยมึงเนี่ยนี่
กูบันยังเลย
ได้ปะได้อยู่
เอื้อยบ่แม่นแม่กู
โอเคเว้ย โอเคเสยวะ
สูสูสูหลักกะสู
ได้ผล
มากก็ดีคือกัน กูสิบอกให้หูเลยว่า
ว่า
ต่อไปนี่ เนตรวิไลคนนี้ เป็นเมียขององค์ชายวีรชน
โว้ย ได้เสยวะ
เป็นเมียของไส้
มึงเป็นบ้าไปแล้วตีมึงเป็นเมียอามาตย์ส่งคูณอีฮา
องค์ชาย
อีนี่แม่นผีตัวได้เข่ามึงนี่เอาผีหน้าเข่ามึงบอก
เนต แม่นมึงเว้าอีหยังมึงโหโตบ่นี่
มึงไปเคลียร์กับมันดู
สิ่งที่มึงเว้านี่ มันต่ำตมนะมึงเว้าจังสี่เด้งไหนเนต
กูสิบอกจังสี่ล่ะ พ่อกูก็เป็นของกูจังสี่
เนต มึงมีลูกมีผัวเหรอเลยเนตร
มีลูกมีผัว ความมีแฮมันเคยป่านี้ไผอยู่บอกฮะ แม่นบอกพี่น้อง
เวลาบ่ได้
องค์ชายสุดยอด
เนตร
พระยาค่ะพระองค์
กูบอกคิดได้ว่ากูสิได้ยินคำนี้จากมึงเนตร
แล้วไง
ขั้นลูกกับผัวมึงกลับมาเสียจังไหนเนตร
ลูกกับผัว
แม่
<laughs> บักส่งคุณหนาโง่นะ บอกมันถ่าอยู่นี่ ขันมันบ่มีปัญญาเลี้ยงลูกบ่มีปัญญาเลี้ยงเจ้าของบอกมันไปหาเอาเมียใหม่
เนตร
เนต นี่มึงบอกแบบนี้กับมึงเคยได้จังใด มึงก็มีลูกมีผัวอยู่แล้ว ขันมึงเสียเอาองค์ไส้พระสนีนะ กูว่ามึงไปตายแล้วก็เกิดใหม่ซะยังสิดีกว่ามึงมาเอาคนผู้นี้
เอา อีหานี่คือปากเสียกู
อ้าว
กอกใส่จักบาทเข้ามาหลัง
ปากเสียครับ
จัดการเลยเพคะองค์ชาย
เอ๊ะบ่รู้เลี้ยงให้ไหมเย่ตัวตีนี่
จัดข้อนองค์ชาย
ประหารเลยป่ะครับ
อีแหละ
อีหยังองค์ไส้
ว่าจะได้ว่าเขาหัวจ๋า มียังจะพูดไหม
มี
เบ้ามา เอาคือ
ด่าไปเลยเอ่ย
หนีก่อน หนีก่อนหนาเงี้ยวๆ
เอา
นี่เอ้ยว่าน่ะ
ปล่อยกู
หรือตนลูกหรือตนผัว กลับใจซะเอ้ยว่านั่น
กลับใจอีหยัง กูมาไก่แล้ว
เออ
แล้วกูก็เป็นของกูแบบนี้
ถอยมาอย่าไปยุ่งกับมัน มึงจำไว้เลยนะเนตรนะ คันมึงเฮ็ดแบบนี้แล้วมึงเลือกมันแบบนี้ มึงสิเสียน้ำตามึงจำไว้
ในวิทยาศาสตร์ถึงเวลามาฝ่าฟัง
ครับองค์ชาย
พี่สิพาไปสู่วังพาไปเป็นเอกอ่างเคียงข้างขู่ปะไทยเนเนตเนาะไปอยู่ในเวียงในวังกับวีรชนเนาะเน่
องค์ชาย ม่อมฉันไปน้ำเนี่ยเพคะ
ไปเฮ็ดหยังอีก
เอาก็ไปตัวม่อมฉันเป็นเมียซีบักนี่แหล้วค่ะ
เอาโอเค ไปอาจารย์